สวัสดีค่ะ วันนี้อาจุมาจะมานำเสนอเรื่องราวของนักแสดงสาวมากฝีมือ ที่เธอไม่ได้รับบทบาทแค่นักแสดงอย่างเดียวค่ะ เธอเป็นทั้งผู้กำกับ นักร้อง นางแบบ นักเขียน ฝีมือด้านศิลปะของเธอก็ไม่เป็นสองรองใคร เรียกได้ว่าเกิดมาเพื่อเป็น artist จริงๆค่ะ ในทุกสิ่งที่เธอลงมือทำนั้นก็ประสบความสำเร็จมากมาย ผลงานมินิซีรีส์ที่เธอกำกับก็ได้รับรางวัล หนังสือที่เธอเขียนก็ขายดิบขายดี จนพิมพ์วางจำหน่ายไม่ทันคนซื้อเลยล่ะค่ะ เธอประสบความสำเร็จและมีชื่อเสียงโด่งดังจากทุกบทบาทและหน้าที่การงานของเธอ แต่เป็นที่น่าเสียดายในด้านความรัก การสร้างครอบครัว เธอกลับไม่ประสบความสำเร็จ เธอล้มเหลวกับการแต่งงานค่ะ และในวันนี้อาจุมม่าก็จะนำเสนอให้รับชมรับฟังว่าเธอนั้นพบเจอกับเรื่องใดมาบ้าง ในแต่ละช่วงชีวิตของเธอค่ะ คูฮเยซอน เธอเกิดเมื่อวันที่ 9 พฤศจิกายน 2527 ปัจจุบันอายุ 37 ปี สูง 163 เซน มีพี่สาวหนึ่งคน เกิดที่เมืองอินชอนค่ะ ในวัยเด็ก เธอเกิดมาในครอบครัวที่อบอุ่น อยู่ท่ามกลางความรักของคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็พี่สาวที่ดูแลเอาใจใส่เธอเป็นอย่างดี เธอเป็นเด็กที่มีหน้าตาจิ้มลิ้ม ผิวขาวใสอมชมพู ดวงตากลมโตเป็นเอกลักษณ์มาตั้งแต่เด็ก ยิ่งโตออร่าความสวยก็ยิ่งมากขึ้น จนเธอได้ก้าวเข้าสู่เส้นทางสายบันเทิง ในตอนแรกเธอเคยเข้าเป็นเด็กฝึกหัดสายนักร้อง และเธอก็เกือบจะได้มีโอกาสเดบิวต์เป็นเกิร์ลกรุ๊ปของค่ายเพลงยักษ์ใหญ่ DSP แต่สุดท้ายแล้วโปรเจกต์นั้นกลับไม่ได้ทำต่อค่ะ เธอจึงได้ตัดสินใจย้ายเข้ามายังค่าย YG ในตอนนั้นทาง YG ก็กำลังเปิดตัววงเกิร์ลกรุ๊ปสักวงหนึ่ง แต่ในระหว่างการเตรียมวงอยู่นั้น ทางผู้ใหญ่กลับมองเห็นว่าเธอนั้นมีความสามารถด้านทางการแสดง จึงได้ผลักดันเธอมาเป็นนักแสดง และเธอก็ได้ก้าวเข้ามาสู่เส้นทางสายนักแสดงในปี 2547 มีผลงานถึง 2 เรื่องก็คือแอนนาแกมแล้วก็ Non-Stop Fight แล้วก็เริ่มมีชื่อเสียงโด่งดังเป็นพลุแตกในผลงานซีรีส์ F4 ในปี 2552 ประกบคู่กับอีมินโฮ และสมาชิกแก๊ง F4 หนุ่มสุดฮอต โดยบทบาทของจันดี แต่กว่าที่เธอจะได้บทนี้มาครอบครองนั้น มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยค่ะ มีนักแสดงหญิงมากมายที่ได้เข้ามาแคสติ้งบทนี้ และเธอก็ได้รับบทจันดีมาแสดงค่ะ แต่ในการแสดงนั้นก็ไม่ได้ง่ายเลยค่ะ บทบาทของกึมจันดีไม่ได้หมูอย่างที่คิด ตั้งแต่ถ่ายทำในวันแรกจนกระทั่งปิดกล้อง เธอพบเจอแต่ฉากยากๆ ทั้งโดนปาไข่ใส่ตัวเลอะแป้ง จนร่างกายเลอะเทอะมอมแมม ต่างจากพระเอกแล้วก็เพื่อนๆคนอื่นๆ ที่แต่งตัวดูดีสะอาดสะอ้าน แถมในระหว่างการถ่ายทำเธอยังได้รับบาดเจ็บหลายครั้ง เช่นในฉากที่เธอต้องทิ้งตัวลงสระน้ำจึงทำให้ศีรษะของเธอกระแทกกับขอบสระ แต่ด้วยสปิริตนักแสดง เธอไม่สามารถหยุดพักได้ เธอจึงต้องฝืนกับความเจ็บปวด และถ่ายทำต่อในทันที หากว่าเธอหยุดพัก นั่นก็หมายความว่าซีรีส์ที่ได้วางแผนการออกอากาศไว้แล้ว จะไม่สามารถออกอากาศได้ทันตามกำหนดเวลาเดิม แต่แล้วไม่กี่วันต่อมา อาการของเธอก็เริ่มแสดงออก เธอมีอาการเวียนหัว แล้วก็เป็นลมหมดสติไปในระหว่างการถ่ายทำสร้างความตกอกตกใจให้กับนักแสดงและทีมงานทุกคน จนเหล่าบรรดาทีมงานต้องรีบพาเธอส่งโรงพยาบาลเป็นการด่วนค่ะ และเมื่อแข็งแรงดีจนได้กลับมาถ่ายทำ เธอก็ประสบอุบัติเหตุอีกครั้ง จนถึงขนาดได้รับบาดเจ็บปากเวอะเป็นข่าวโด่งดังในช่วงนั้นอีกด้วยค่ะ แต่เมื่อผลงานซีรีส์ถึงเวลา on air ก็ได้รับกระแสตอบรับเป็นอย่างดี ทั้งที่เกาหลีและก็ต่างประเทศ รวมถึงประเทศไทยของเราด้วยค่ะ ต่างหลงเสน่ห์เธอกับบทบาทของกึมจันดีกันทั่วบ้านทั่วเมือง จนส่งผลให้เธอมีผลงานต่อเนื่องอีกมากมาย และเธอก็ยังมีความสามารถมากมายหลายแขนง ไม่ว่าจะเป็นฐานะนักแสดง นักแต่งเพลง นักร้อง นักเขียนผู้กำกับ นับตั้งแต่เธอเข้าวงการมา เธอก็ได้ผลิตผลงานเพลงของเธอออกมาถึง 14 อัลบั้ม ผลงานกำกับหนังสั้นมินิซีรีส์ด้วยตัวเองถึง 8 เรื่องด้วยกัน และผลงานของเธอก็ยังได้รับคำชมอย่างล้นหลาม จากงานแสดงภาพยนตร์นานาชาติ แถมเธอยังจัดงานนิทรรศการ ผลงานศิลปะของเธอที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสอีกด้วยค่ะ จึงต้องยอมรับว่าเธอนั้นเป็นบุคคลมากความสามารถมากฝีมือที่สุดของเกาหลีอีกหนึ่งคนค่ะ จากการที่เธอหักโหมทำงานมากมายหลายอย่าง ส่งผลให้ร่างกายของเธอนั้นอ่อนแอ จนในปี 2560 เธอมีอาการป่วยด้วยโรคภูมิแพ้ชนิดรุนแรง จนเธอต้องหยุดพักงานทุกอย่าง ถอนตัวจากซีรีส์ที่กำลังถ่ายทำเพื่อพักรักษาตัวนานเป็นเดือน จนกระทั่งร่างกายแข็งแรงดี เธอจึงได้กลับมาลุยงานต่ออย่างเต็มที่ค่ะ มาถึงเรื่องราวความรักของเธอกันบ้างนะคะ เธอได้เปิดเผยว่ารักครั้งแรกของเธอนั้นสร้างความเจ็บปวดให้กับเธอเป็นอย่างมากค่ะ เพราะว่าผู้ชายคนนั้นเขานอกใจเธอไปมีผู้หญิงคนอื่น ซึ่งในตอนนั้นเธอก็อยากจะไปเจอผู้หญิงคนนั้นเป็นอย่างมาก แต่เมื่อได้พบเจอกัน เธอกลับรู้สึกได้ว่าผู้หญิงคนนั้นเธอเป็นคนดีจริงๆ เธอจึงได้บอกกับแฟนเก่าของเธอให้คบกับผู้หญิงคนนั้นต่อไปค่ะ และความเจ็บปวดจากการนอกใจของคนที่เธอรักในรักครั้งแรกของเธอ จึงได้รู้สึกฝังใจในความสัมพันธ์แบบชายหญิง เธอไม่อยากจะออกเดทกับใคร ถ้าคนคนนั้นไม่ได้คิดถึงอนาคตการแต่งงานค่ะ และเมื่อ 12 ปีที่แล้ว ในขณะที่ตอนนั้น เธอเริ่มเข้าวงการใหม่ๆ เธอกำลังถ่ายทำซีรีส์ F4 เธอก็เปิดเผยว่าในตอนนั้นเธอก็เคยมีแฟนอยู่แล้วค่ะ ซึ่งความรักของทั้งสองคนก็มีความสุขราบรื่นดี แต่ในระหว่างที่เธอไปถ่ายทำที่ประเทศนิวแคลิโดเนีย และเมืองที่ไปตั้งกองถ่ายทำที่นั่นก็ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ จึงทำให้เธอและก็แฟนหนุ่มไม่สามารถจะติดต่อพูดคุยกันได้ เธอขาดการติดต่อนานเป็นอาทิตย์ จึงทำให้แฟนหนุ่มและเธอทะเลาะกันในเรื่องนี้ ด้านแฟนหนุ่มก็ไม่รับฟังคำอธิบายของเธอค่ะ จึงทำให้เป็นสาเหตุของการเลิกรากันไปในที่สุด และในระหว่างการถ่ายทำซีรีส์ F4 จนกระทั่งซีรีส์ออกอากาศ คู่พระนางระหว่างอีมินโฮและก็ฮเยซอนนั้นดูสนิทสนมกันเป็นอย่างมาก จนทำให้แฟนๆ ต่างลุ้นให้ทั้งสองคนคบหาดูใจกันจริงๆ เพราะว่าได้มีเหตุการณ์รถที่เธอนั่งมาเกิดประสบอุบัติเหตุ และอีมินโฮก็เดินทางมาหาเธอ เพราะว่าเธอนั้นโทรขอให้เขามาหาเธอในที่เกิดเหตุ แต่สุดท้ายแล้วก็มีการเปิดเผยว่ารถของฮเยซอนและก็อีมินโฮนั้นขับตามกันมา และเมื่อเกิดอุบัติเหตุอีมินโฮจึงแวะเข้ามาดูและให้การช่วยเหลือค่ะ แต่ถึงแม้จะมีกระแสคู่จิ้นคู่จริงออกมาอย่างต่อเนื่อง แต่ต้นสังกัดของทั้งสองฝ่ายก็ไม่ได้ออกมายืนยันถึงความสัมพันธ์ของคนทั้งคู่ค่ะ แต่แม้ว่าจะไม่ได้เปิดเผยว่าทั้งสองคนนั้นคบหาดูใจกันจริงหรือไม่ แต่ก็มีกระแสข่าวการโจมตีนักแสดงสาวพักมินยอง ในตอนที่อีมินโฮเปิดตัวว่าคบหาดูใจอยู่กับพักมินยอง จึงทำให้บรรดาแฟนคลับที่เป็นติ่งคู่จิ้นของคูฮเยซอนและก็อีมินโฮ พากันเข้าไปเปิดประเด็นกระแสโจมตีพักมินยองค่อนข้างเยอะ แม้ว่าผลงานซีรีส์ F4 จะจบไปแล้วถึง 2 ปีก็ตาม แต่ก็ยังมีติ่งซีรีส์มากมายที่ยังคงต้องการให้นักแสดงทั้งสองคนเป็นแฟนกันจริงๆค่ะ และในที่สุดอีมินโฮกับพักมินยองก็คบกันได้เพียง 6 เดือน ก็มีอันต้องเลิกรากันไปค่ะ หลังจากนั้นทั้งสองคนเลิกลากันไปแล้ว ก็มีกระแสข่าวออกมาอีกครั้ง ว่าอีมินโฮและก็คูฮเยซอนกลับมาคบหากันอีก แต่สุดท้ายก็ไม่มีแหล่งข่าวจากที่ไหนออกมายืนยัน หรือมีภาพหลุดแม้แต่สักกระใบดึงค่ะ จึงทำให้ข่าวคราวของทั้งคู่เงียบหายไปในที่สุดค่ะ จนกระทั่งในปี 2558 เธอก็ได้พบรักในกองถ่ายซีรีส์บัตรเทพบุตรแวมไพร์แสดงคู่กับอันแจฮยอน และก็มีข่าวเล็ดลอดออกมาว่าทั้งคู่นั้นกำลังแอบเดทกันอยู่ จนในที่สุดสื่อตาสับปะรดอย่าง Dispatch ก็สามารถจับภาพที่พวกเขากำลังออกเดทกันได้ จึงทำให้ต้นสังกัดต้องออกมายืนยันว่าพวกเขานั้นคบหาดูใจกันจริงๆค่ะ ในขณะที่เธอออกเดทกับอันแจฮยอน เธอก็คิดว่าผู้ชายคนนี้เป็นคนที่มีจิตใจดี ถึงแม้ว่าจะมีทะเลาะกันบ้างเหมือนคู่รักทั่วไป แต่เขาก็มักจะทำตัวน่ารักตลกตลกทำให้เธอหายโกรธได้ในทุกครั้ง เมื่อได้เดทกันแบบจริงจังทำให้เธอลืมความเจ็บปวดที่ฝังลงในจิตใจในรักครั้งแรกไปได้ และเธอก็มีความคิดอยากจะทำให้ความรักครั้งนี้เป็นรักครั้งสุดท้ายของเธอค่ะ และเธอก็ได้ตัดสินใจแต่งงานกับเขา งานแต่งงานของทั้งสองคนจัดขึ้นภายในครอบครัว โดยมีงานเลี้ยงเล็กๆ และก็เชิญแค่ญาติที่สนิทจริงๆ มาร่วมงานเท่านั้นเองค่ะ และหลังจากแต่งงาน ความรักของทั้งคู่ก็หวานจนมดตายยกลังกันไปเลยค่ะ แถมยังได้มีรายการเรียลลิตี้ตามติดชีวิตคู่รักหลังแต่งงานของทั้งสองคน ออกมาเผยแพร่ให้แฟนคลับได้ฟิน และก็อินในความน่ารักของทั้งสองคน ถึงแม้ว่าพวกเขาจะมีอายุที่ต่างกันหลายปี แต่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรในช่วงที่ความรักนั้นยังหวานชื่น และเธอก็เคยเปิดเผยในรายการการสัมภาษณ์ของเธอว่า เธอนั้นรักอันแจฮยอนมากกว่าที่เขารักเธอ และหลังจากแต่งงานนั้น เธอก็เป็นคนที่คอยโทรถามไถ่สารทุกข์สุขดิบของเขาอยู่ตลอดเวลา และหากต้องเลิกรากันไป เธอนั้นก็ยังคิดไม่ออกเลยว่า เธอจะใช้ชีวิตอย่างไร ซึ่งความรักของเธอที่มีต่อสามีนั้น ดูจะเกินร้อยจริงๆค่ะ จนกระทั่งในที่สุดก็มีข่าวคราวการฟ้องหย่าจากสามีของเธอ เธอนั้นไม่คาดคิดมาก่อนว่าจะได้รับข้อความขอหย่าจากสามีอันเป็นที่รัก เธอจึงได้เปิดเผยเรื่องราวลงสู่โลกออนไลน์ และมันก็ทำให้เกิดเรื่องราววุ่นวายตามมาอีกมากมาย เพราะว่าทั้งสองฝ่ายต่างก็งัดเอาความลับของกันและกันออกมาแฉ พร้อมทั้งยังฟาดฟันกันด้วยข้อความมากมายที่เปิดเผยลง IG ของตนเป็นที่ระบาย จนทำให้เป็นกระแสร้อนแรง ไม่ว่าจะเป็นข้อความที่ภรรยาออกมาเปิดเผยว่าสามีของเธอนั้นเปลี่ยนไป ความรักไม่หวานชื่นเหมือนเมื่อก่อน ในวันเกิดเขาก็ไม่ได้อยู่ฉลองกับเธอ แต่ออกไปฉลองกับเพื่อนและก็ทีมงานแทน และยังมีถ้อยคำที่สามีว่าถึงอวัยวะในบางส่วนของเธอที่ไม่สวยงาม จนทำให้เธอนั้นรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจเป็นอย่างมาก แถมเธอยังได้รับรู้ว่ามีข่าวลือที่สามีของเธอกำลังแอบคบกับนักแสดงสาวที่กำลังถ่ายทำซีรีส์ร่วมกันในขณะนั้น จนทำให้มีการเชื่อมโยงไปถึงนักแสดงสาวโอยอนซอ ที่ในขณะนั้นกำลังถ่ายทำซีรีส์ร่วมกับสามีของเธออยู่ ตัวเธอนั้นได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับการแอบกิ๊กกักกันระหว่างสามีและนักแสดงสาว ตัวเธอก็ได้พยายามถามสามีเกี่ยวกับความจริงในเรื่องนี้ แต่สามีนั้นกลับไม่เคยให้ความกระจ่างกับเธอเลย ไม่เคยมีคำตอบให้เธอเลย แถมยังพูดเปลี่ยนประเด็น หรือไม่ก็ตัดบทเสียดื้อๆ และจากการกระทำของสามี มันจึงทำให้เธอคิดว่าสามีของเธอนั้นไม่เหลือความรู้สึกรัก หรือว่าห่วงใยกับเธอแล้ว ขอหย่าเธอโดยใบหน้านิ่งเฉย พร้อมทั้งสายตาที่เย็นชา แม้ว่าเธอจะขอร้องให้เขานั้นเลื่อนการหย่าออกไปก่อน เพราะว่าคุณแม่ของเธอนั้นกำลังป่วยอยู่ แต่สามีของเธอก็ยืนยันว่าจะดำเนินการหย่าตามแผนเดิมที่วางไว้ เธอจึงได้เปิดเผยแชทต่างๆที่พูดคุยกับสามีลงในอินสตาแกรมส่วนตัวให้แฟนคลับได้อ่านกันอีกด้วยค่ะทางด้านสามีเขาก็ไม่ยอมค่ะเขาก็ได้ขู่ว่าจะเปิดเผยข้อมูลความลับที่เขากำเอาไว้เช่นกันค่ะและก็ได้เปิดเผยว่าสิ่งที่เธอพูดออกมานั้นไม่เป็นความจริงดังที่เธอพูดมาเธอนั้นเรียกร้องเงินจากเขาเป็นจำนวนมากหากจะให้เธอยอมเซ็นใบหย่าและหลังจากมีข่าวการเดทแบบลับๆออกมาเธอก็มั่นใจว่านี่คงจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาขอหย่าเธอเป็นแน่และเธอก็ยังได้โพสต์เรื่องราวนี้ลงในอินสตาแกรมส่วนตัวของเธออีกครั้งจนเป็นเหตุให้ต้นสังกัดของนักแสดงสาวโอยอนซอไม่สามารถจะอยู่นิ่งได้อีกต่อไปจึงได้มีแถลงการออกมาว่าต้องการจะดำเนินคดีทางกฎหมายขั้นสูงสุดกับคูเยซอนสำหรับการโพสต์ต่อสาธารณะในสื่อออนไลน์ของตัวเธอเป็นการหมิ่นประมาทอย่างรุนแรงเป็นการเผยแพร่ข้อมูลเท็จทางเราจะดำเนินคดีทางกฎหมายกับผู้ที่เผยแพร่ข้อมูลที่เป็นเท็จอย่างเข้มงวดเพราะว่าในขณะนี้นักแสดงของเรากำลังประสบกับความยากลำบากกับข้อกล่าวหามือที่3ที่ถูกกล่าวหาและในที่สุดความสัมพันธ์คู่จิ้นทะลุจอก็จบลงค่ะโดยมีการหย่าขาดของคนทั้งสองคนหลังจากใช้เวลาถึง1ปีในการไกล่เกลี่ยทำข้อตกลงและทั้งสองคนก็หย่าขาดกันในวันที่ 15 กรกฎาคม 2563 เป็นการสิ้นสุดสถานะสามีภรรยาอย่างเป็นทางการค่ะจากมหากาพย์การแฉกันไปแฉกันมาก็ทำให้แฟนคลับเสียงแตกออกเป็นหลายฝ่ายทั้งฝ่ายที่เห็นใจฝ่ายหญิงที่ต้องมาพบเจอกับเรื่องราวการหย่าขาดกับสามีอันเป็นที่รักและอีกฝ่ายก็เสียงแตกว่าเริ่มจะเอือมละอาในสิ่งที่เธอเปิดเผยออกมาฟังไปฟังมามันไม่น่าจะใช่ความจริงเริ่มจะเบื่อกับการโกหกของเธอจากคอมเมนต์มากมายที่มีถ้อยคำรุนแรงหยาบคายจนทำให้ทีมกฎหมายของเธอต้องออกมารวบรวมข้อมูลหลักฐานและได้มีการยื่นฟ้องบล็อกเกอร์สาวนางหนึ่งที่ได้มีการกล่าวหาว่าเธอนั้นป่วยเป็นโรคจิตพูดจาโกหกจนมีอาการสับสนในตัวเองจนกลายเป็นคนหลายบุคลิกและจากการยื่นฟ้องศาลก็ตัดสินว่าบล็อกเกอร์สาวนางนี้มีความผิดจริงศาลได้ตัดสินให้บล็อกเกอร์สาวไปลงคอร์สเรียนออนไลน์เกี่ยวกับกฎหมายหมิ่นประมาทเพื่อเป็นการทำโทษค่ะและหากเรียนไม่จบคอร์สคำตัดสินนี้ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้และก็อาจจะถูกปรับเพิ่มในฐานะละเมิดคำสั่งศาลอีกด้วยค่ะซึ่งคำตัดสินลงโทษของศาลเกาหลีใต้ในคดีนี้ถือได้ว่าเป็นการลงโทษที่เบามากถ้าเทียบกับเมืองไทยของเราที่ดาราไทยในตอนนี้จะขอรับคำขอโทษเป็นเงินเท่านั้นเพราะฉะนั้นถ้าใครจะคอมเมนต์อะไรก็ขอให้นึกถึงเงินในกระเป๋าด้วยนะคะด้วยรักและห่วงใยจากอาจุมม่าค่ะและหลังจากเธอผ่านมรสุมชีวิตอวสานชีวิตคู่กับสามีลงแล้วเธอก็ได้ขอพักงานแสดงเพื่อไปเรียนต่อ และก็ดูแลครอบครัวที่อยู่ในสภาวะเครียดไปกับลูกสาวในช่วงนั้น เธอขอใช้เวลากับครอบครัวให้มากกว่าเดิม จนเวลาผ่านมาจนถึงปี 2564 เธอก็ได้กลับมาโพสต์อินสตาแกรมอีกครั้งถึงเรื่องราวที่ผ่านมา ว่าตอนนั้นเธอมีความรู้สึกว่าถูกทรยศหักหลังในเรื่องความรัก ถูกคนที่เธอรักและก็ไว้ใจหักหลัง เธอไม่สามารถจะเข้าใจทุกสิ่งอย่างได้ในตอนนั้น เธอจึงได้แก้ไขปัญหาด้วยอารมณ์มากกว่าสติ มันเป็นสิ่งที่น่าอายยิ่งนัก เธอไม่ได้คิดที่จะทำร้ายเขาเลย และมันคือความผิดพลาดในอดีตที่ผ่านมาแล้ว ที่ตัวเธอนั้นไม่สามารถจะกลับไปแก้ไขอะไรได้ แต่เรื่องนี้มันก็ทำให้เธอมีความคิดที่เติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น ตอนนี้เธอก็ได้ให้อภัยอดีตสามี และยังขอให้ทุกคนช่วยสนับสนุนเขาต่อไป อดีตมันก็คืออดีตค่ะ และต่อมาเธอก็ได้มาออกรายการ แล้วก็ให้สัมภาษณ์ว่าเธอกำลังคบหาดูใจอยู่กับชายหนุ่มคนหนึ่ง ถึงแม้ว่าจะไม่ได้พบเจอกันบ่อยครั้งนัก แต่เธอก็อยากจะขอเก็บเรื่องราวนี้ไว้เป็นเรื่องส่วนตัว ยังไม่อยากจะเปิดเผยต่อสาธารณชน เธอรู้สึกพอใจกับสิ่งที่เป็นอยู่ในตอนนี้ค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวของนักแสดงสาวมากความสามารถคูฮเยซอน ที่แฟนชาวไทยตกหลุมรักเธอ ในบทบาทของกึมจันดี อาจุมาขอขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนที่เข้ามารับชมนะคะ และหากมีสิ่งใดผิดพลาดประการใด อาจุมาก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ